ลุง
ฮะ
บวมขนาดนี้ ขนาดเนี้ย
ลุกก่อนท่าน เกิดเป็นชายชาตรี ชายชาตรีนี่แหละ
มาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้ผมกลับเข้ามาในป่าที่นี่อีกแล้วนะครับนะ ผมมีเหตุจำเป็นมากลุงชัยเนี่ย รีบเดินทางมาด้วยความตกใจนะลุงบอกว่า คนข้ามภพเป็นไรนะลุง
เหมือนกับว่าน่าจะนอนหมดสตินะ
นอนหมดสติยังไง
โดนน่ะ น่าจะเจ็บหรือว่าเหนื่อยจากการ ที่มันเนี่ยโดนซ้อม โดนรุมกระทืบเอานะ
ใครกระทืบ
ลุงคิดว่าอย่างนั้น
ใครกระทืบลุง
น่าจะเป็น ลูกน้องของไอ้โพนเนี่ยแหละ ที่กระทืบมันยับซะขนาดนั้น
แล้ว ใครบอกลุงอะ
เอาลุงไปเห็น
ประเด็นผมต้องกลับมาที่นี่อีกนะครับทุกคน มันจำเป็นมากนะครับ
ยับ ดูแทบไม่ได้เลย
เอาเหรอ แล้วเราจะเอาไงเนี่ยลุง
เดี๋ยวลุงจะรีบพา มันเนี่ยกลับไปรักษา ที่หมอคนหนึ่งที่ลุง ในเมืองของลุงนะ
เอา แล้วตอนที่ลุงบอกว่าโดนกระทืบนี่ลุงเจอไหม
ไม่เจอ เจอตอนเขาเอามันมาทิ้งแล้ว
อ๋อ ไปเดินทางกันเดินทางไปดูเขากันทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงเป็นห่วงมากตอนนี้ ไป ทางไหนลุง ไป ตรงไหนลุงบอกทางเลยครับ ไกลไหมลุง
ฮะ
ไกลไหมครับ
ข้างหน้าโน่นนี่
อีกไกลไหม
ไกลเอาเรื่องอยู่นะ
อ๋อ โอ้คนข้ามภพเขายังโดนได้อะ
เดี๋ยวนะ มันมีเสียงคนตะโกน
หืม ตรงไหนลุง
จากด้านบนโน้น
แล้วที่ลุงบอกนี่ลุงเจอลุงมันจริงเหรอลุง
จริง ไม่จริงไม่มาตามเองหรอก
แล้วเราจะเอายังไงต่อเนี่ย
เราจะต้องรีบไปดู แต่ว่าตอนนี้ลุงได้ยินเสียง เดี๋ยวขอนั่งฟังแป๊บหนึ่ง
ลุงตอนที่ลุงกลับมานี่เหมือนพายุจะเข้าเลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะเอาไงเนี่ยลุง เราจะเอาไงครับลุงไปตามหาต่อไหม อยู่ประมาณไหน
เดี๋ยวไปต่อเลย
ทางนี้ป่ะลุง ลุงชายครับมีทางด้วยเนี่ย
ไหนครับ
ตรงนี้ลุงเนี่ยทางเลี่ยมเลย
เดี๋ยว ขอไปดูตรงนั้นแป๊บ
ได้ลุง โอ้ ป่าชื้นมากก็ดูบนดิทุกคน ครึ้มมากนะครับ นะด้านบนนี้ ป่ามืดครึ้มมากนะครับ
แดง
โอ้โห
มาดูนี่เร็ว
เจอเปล่าลุง
ดูนี่มาดูนี่เร็ว
ฮะ
มาดูนี่เร็ว
ดูอะไรลุง
เป็นยังไงบ้าง มาช่วยฉันแล้วนะ
เฮ้ยนก เมื่อกี้เจอนกเดินไม่ได้ ไอ้บินไม่ได้นะครับ แปลกจัดนะทุกคนเดินอย่างเดียวเลย ลุง นกอะไรไม่รู้เนี่ยเดินไม่ได้บินไม่ได้เนี่ย นก ใช่ลุง เชื่องมาก แป๊บหนึ่งนะลุง มาหาป๊าป๊าหน่อยแล้ว เป็นไรเนี่ยบินไม่ได้เหรอ คน ว่ามันจะหากินไม่ได้นะเนี่ย มันบินไม่ได้เลยอ่ะ หายไปเลย ไปเดี๋ยวรีบไปดูคนข้ามภพก่อน ลุง ไหน
ช้าก่อน
ไหน
เร็วเร็ว บวมเลยเนี่ย
เอ้า โอ้ ท่าน
กระอักเลือดเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างท่าน
พวกมันลุมข้า
เฮ้ยลุง
ว่าไง
พวกมันมีกันเยอะมากเลยท่าน
ว่า
เดี๋ยวเราช่วยพยุงออกไปก่อนไหม
แป๊บหนึ่ง มันก็ว่าขยับไม่ได้นะ ท่านขยับได้ไหม
ข้าเจ็บท้อง ข้าโดนมันเหยียบท้องข้า
โอ้ยตายแล้วท่าน โดนนานยังเนี่ยท่านเป็นไงบ้าง
ท่านโดนนานยัง
มันหนักลุมทำร้ายข้า มันมาเป็น10 กว่าคนเลย
โอ้ ตายละแล้วมันรู้ได้ไงว่าผมแล้วก็ท่านลุงชัยร่วมมือกันอ่ะ
พวกมันมากันเยอะท่านชายเนี่ยต้องระวังไว้ มันมีอาคมพิเศษ ที่จะจับตัวท่านได้ง่ายมาก ท่านจงระวังไว้
ใช่เหรอท่าน
คน
ข้าเนี่ยถูกจับตัวโดยไม่ทำอะไรเลย ข้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าพวกมันเนี่ยอยู่ใกล้ข้า ข้าเนี่ยถูกจับอย่างง่ายได้ ข้าเจ็บท้อง
ท่านลุกไหวไหม หากท่านลุกไหว เดี๋ยวข้าจะพาท่านเปลี่ยนที่นั่งก่อน
ไหน โอ้ ทุกคน ดู
ฮะ
บวมขนาดนี้
ยกได้ไหมเนี่ย
ข้าจะลองลูกดูนะ
น่าจะบวมเละขนาดเนี้ย
ลุกก่อนท่าน เกิดเป็นชายชาตรี
ชายชาตรีนี่แหละ
อุ้ย เหมือนหมาป่าหอนเลยลุง
อาใช่นะแดง
ข้าว่าพวกมันรู้นะว่าท่าน
อุ้ย ท่าน เดี๋ยวก่อนแล้วก่อน เดี๋ยวผมพยุงไป เดี๋ยวท่าน ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ นี่เอา เกาะคอผมเลย แต่ผม พาท่านไปเอง ท่านชัย ทางนี้ทางนี้ ไป ทางนี้เลย ลุงพยุงช่วยผมพยุงหน่อยลุง ยังหนักเลยอ่ะ
ตรงไหนล่ะโอ้ข้าเจ็บท้อง
เดี๋ยวออกไปข้างหน้านู่นจะเจอทางเส้นหนึ่งลุง โอ้ไป เดี๋ยวโอ้โห
ไหวไหมท่าน
เออ
โอ้โหน้ำเยอะ
ข้าปวดท้องว่ะ มันเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อนลุง นั่งก่อนท่านไม่ใช่ลุงดิท่านนั่งก่อน หาที่นั่งก่อนลุง
นั่งตรงนี้ก่อนท่าน
โอ้เดี๋ยวลุงชิน นั่งพักก่อนท่าน เขาเดินไม่ได้เลยลุง เขาต้องเอาเปลต้องเอาอะไรมาช่วยไหมล่ะ
ข้าเจ็บท้อง มันเหยียบท้องข้า
เข้าใจท่านแล้วเข้าใจอยู่ท่าน ท่านอย่าเพิ่งพูดอะไรมากเดี๋ยว ท่านจะกระอักเลือดเอา
เราต้องระวังให้ดี พวกมันเนี่ย วางแผนกันเป็นอย่างดี แล้วมันเนี่ยชอบดักข้างทาง ถ้าออกไปเนี่ยเจ้าต้องระวัง โอ้ข้าเจ็บท้อง
เดี๋ยวท่านนอนก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไรมากท่านเดี๋ยวท่านกระอักเลือด เดี๋ยวท่านใจเย็นนะ เดี๋ยวลุงหาวิธีช่วยท่าน
ข้าว่า ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ไปนานๆมันไม่น่าใช่เรื่องจะดีแล้ว ลุงว่าต้องเอารีบกลับไปรักษาที่เมืองก่อน
งั้นลุง ต้องพยุงไปอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวพยุง
ลุงจะกลับตรงนี้แหละ ปล่อยอย่างนี้ไว้นานๆน่าจะแย่
ลุง
ว่ายังไง
นี่ไง เราพยุงไปอีกหน่อยก็ถึงหน้าทางเข้าแล้วนะ
ได้
แล้วก็
เฮ้ยท่าน
ลุงหาวิธีช่วยอะไรได้ไหมล่ะ
ท่านลุกไหวไหม อดใจทนอีกนิด
ข้า ไหวสิ
อดทนอีกนิด จะถึงหน้าทางเข้าแล้วท่าน
ผมเชื่อว่าท่านเป็นนักรบท่านเจออะไรมาเยอะกว่านี้แน่นอน
ที่ไหนล่ะ
ไปท่านสู้ๆครับท่าน สักครู่นะท่านสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แน่เลย คน ไม่ถือกล้องทุกคนก็คงไม่ได้เห็นนะครับ เนี่ยพวกเขา น่าสงสารมากทุกคนนะ ลุงชัย
ฮะ
ลุงต้องเอามือลุงไปข้างล่างดิ เขาเจ็บหน้าอกอ่ะ ลุงงัดขึ้นตรงนั้นอ่ะลุง โอ้โหอย่างนี้
ไหนเนี่ย อดทนอีกนิด
นานาก็เป็นทางแล้วท่านใจเย็นๆนะ
เดินขึ้นนี่เลย หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เลยใช่ไหมท่าน ลุงชัย
ใช่แล้ว
เอาตรงนี้เลยเหรอ แล้วที่ลุงชัยเรียกผมมาเนี่ยผมต้องช่วยอะไรลุงไหมครับ
ไม่ต้องช่วยอะไรมากมายหรอก พอแกเองมา ลุงก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวลุงจะต้องพา ตัวเขา กลับไปรักษายัง เมืองของลุงแล้วนะแดง ปล่อยไว้นานๆ คงไม่ได้
เมืองไหนลุงอะ
เมืองของลุงเนี่ยแหละต้องแอบเอากลับไปรักษา
แล้วมันจะไม่เห็นลุงเหรอ
มันไม่เห็นเป็นอย่างแน่นอน
บวมหลายจุดเลยนะลุง ข้างหลังนี้ก็บวมเนี่ย
ใช่แล้ว
บวมหมดเลยอ่ะ โอ้ยบวมหมดเลยลุง โอ้โหข้างหลัง
บวมทุกที่นั่นแหละ
เหมือนจะหักอ่ะ
ไม่มีจุ ดไหน ที่ไม่บวมหรอก
เอาไงครับลุง
ลุงคงต้องพา เขากลับแล้ว
ท่านไว้มาเจอกันอีกนะ
ได้ลุง
แล้วท่านมาเมื่อไหร่ท่านไม่ได้นัดผมมาเลยอ่ะท่านก็โดนโอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ย มึงใครวะ มึงแอบดูอยู่หรือเปล่า ถ้ามึงแอบดูอยู่มึงออกมา ลุงผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบ
สบายดี
ลุงชัย
ว่าไง
เหมือนมีคนแอบดูนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงย่ำเท้าอยู่ลุง แถวๆนั้น
ไหนลุงเงียบๆก่อนเว้ยแดง
ชัดจัดลุง ลุงจะพาเขากลับเลยไหมล่ะ
ผมพาเขากลับแล้วแหละ
แล้วอย่างนี้ลุงผมกลับบ้านคนเดียวผมจะโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน พวกมันไม่ได้อยู่กันแถวนี้แล้ว
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเดินนะลุง ได้ยินไหมได้ยินไหมลุงได้ยินไหม ลุงได้ยินเหมือนผมเปล่า
ได้ยิน
ผมบอกแล้วหูผมไม่ได้ฟาดลุง ชัดเลยลุง
เบาๆก่อน
ผมว่าน่าจะเป็นพวกไอ้โผล่นะ เอาลุง ลุงพาเขาหนีได้ลุงพาหนีก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาตัวรอดเอง
เดี๋ยว เฮ้ย ท่าน พนมมือ เราต้องไปกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ลุงไปแล้ว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใกล้ๆผมเลยทุกคน ผมว่าแบบน่าจะอยู่นี่ไม่ได้ละ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบเอาตัวรอดเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเหมือนมันมีคนตามผมมาจริงๆ น่าจะเป็นพวกไอ้โผล่นั่นแหละ เฮ้ย กูรู้ว่ามึงแอบดูอยู่
แต่ไม่รอดแน่
มึงก็ออกมาดิ มึงมันกระจอกไง มุดหัวอยู่นั่นแหละ ไม่ชอบออกมาเผชิญหน้าไอ้ผล มึงเป็นไอ้ผลหรือว่ามึงเป็นลูกน้องมึงออกมาเลย
แล้วมึงเป็นใคร ถึงได้พูดแบบนี้
กูเป็นใครมึงไม่ต้องรู้หรอก เป็นว่าทุกคน
วันนี้
ผมมีของดีติดตัวอยู่
กูจะปล่อยให้มันได้มีลมหายใจ กลับไปยังบ้านของมึง
มึงไม่ต้องปล่อยมึงแน่จริงมึงออกมาเลยดีกว่า
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
กูอยากเห็นมึงอ่ะมึงออกมาเลย แล้วมึงจะได้รู้
ทำไมกูต้องปล่อยให้มึงเห็
เฮ้ย
ทั้งๆที่มึงกับกูก็ไม่ได้เคยเห็นกัน
ด้านล่างก็มีเสียงทุกคน มีเสียงเดินอยู่ ใช่ไหมมันเหมือนมีใครขยับอยู่เห็นไหม นั่น มีหลายคนเลย ใช่ไหม มีเสียงเดินตามผมตลอดเลยนะครับ มาเถอะนะครับผมเข้ามาในป่าผมอย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับในทุกๆครั้งผมไม่เข้ามาตัวเปล่านะครับ นะ ผมเหน็บไว้ตลอดนะครับทุกคน ผมเหน็บไว้นะ ผมมีของอยู่นะผมมีของอยู่ นะครับถ้ามันเข้ามาเนี่ย มันก็เจ็บตัวได้เหมือนกัน นะ ทุกคนเห็นไหมมันพูดอย่างเดียวมันไม่กล้าเข้ามาเลย นะ ส่วนมากก็แค่แอบผมอะ เสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน เสียงเดินชัดมากเสียงเดินชัดมาก เฮ้ย มึงออกมาดิวะ เฮ้ย
โอ้ย หนุ่ม รีบกลับบ้านไปเถิด ก่อนที่มึงจะไม่มีลมหายใจได้กลับไปกินข้าวที่บ้าน
มึงฝากบอกป้าป๊ามึงดีกว่านะ มึงอย่ามาบอกกูเลย
มึงว่าอะไร
มึงถ้ามึงแน่จริงมึงต้องเข้ามาแล้วมึงคงไม่แพร่มอยู่อย่างนั้นหรอก
กูไม่ค่อยอยากจะทำมึงสักเท่าไหร่ ขืนกูทำไป คนแบบมึงน่าจะวิ่งหนีกูไม่ทัน
มึงควรกลับไปบอกป๊าป๊ามึงนะ ไม่ใช่มาบอกกู มึงออกมาเลยดีกว่า ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้มึงอะ มึงไม่ต่างอะไรกับไอ้โผหรอกพวกมึงอะ ทุกคน ผมถ่ายไม่ทันแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้สุดเลยนะครับนะ เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวไปก่อนทุกคน